ข้อ 32 ข้อใดคือผลที่เกิดจากระบบการถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบเป็นวัฏจักรในปฏิกิริยาแสง 1. เฟอริดอกซินส่งอิเล็กตรอนให้กับ NADP บวกกลายเป็น NADPH 2. ระบบแสง 2 สูญเสียอิเล็กตรอนไปทำให้สามารถดึงอิเล็กตรอนของน้ำออกมาแทนที่ 3. มีการสะสมโปรตอนภายในสโตรมามากขึ้น จึงถูกส่งกลับไปยังลูเมนทำให้มีการสังเคราะห์ ATP ขึ้นในลูเมน 4. โปรตอนที่สะสมภายในลูเมนเป็นแรงผลักดันให้มีการเคลื่อนย้ายโปรตอนออกสู่สโตรมาและเกิดการสังเคราะห์ ATP ข้อนี้โจทย์ถามถึงการถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบเป็นวัฏจักรนะครับในปฏิกิริยาแสงมาพิจารณากันนะครับ การถ่ายทอดอิเล็กตรอนเนี่ย ในการสังเคราะห์ด้วยแสงมี2แบบ แบบที่1คือแบบไม่เป็นวัฏจักร ซึ่งในภาพนี้จะเป็นสีเทาอ่อนๆนะครับ ไม่เป็นวัฏจักรคือ อิเล็กตรอน นะครับ เกิดจากการแตกตัวของน้ำ นะครับ มีอิเล็กตรอนเข้ามาตรงนี้ แล้วก็ได้เป็นออกซิเจนกับโปรตอนนะครับ ตัวอิเล็กตรอนนี้จะถูกนำมาให้ ตัว reaction center ของ photosystem 2 ซึ่งในขณะเดียวกันจะมีแสงเข้ามากระตุ้นนะครับ มีแสงเข้ามากระตุ้น แล้วแสง พลังงานแสงก็จะถูกถ่ายทอดผ่านทาง pigment หรือสารสีต่างๆ จนมีความยาวคลื่นที่เหมาะสม มาที่ reaction center นี้พอตรง reaction center ได้รับพลังงานแสงและได้รับอิเล็กตรอนเสร็จปุ๊บ ก็จะส่งอิเล็กตรอนต่อขึ้นไปที่ primary acceptor นะครับ แล้วอิเล็กตรอนก็จะถูกถ่ายทอดลงมาตาม electron transport chain ตรงนี้ครับ electron transport chain มาที่ reaction center ของ photosystem 1 ขณะที่ photosystem 1 ได้รับแสง แสงก็จะเหมือนเดิมนะครับ จะถูกถ่ายทอดไปตาม pigment ต่างๆ ตามสารสีต่างๆ จนมีความยาวคลื่นเหมาะสม จึงถ่ายทอดไปที่ reaction center เมื่อ reaction center ได้รับพลังงานแสงและได้รับอิเล็กตรอนจาก photosystem 2 และ electron transport chain ก็จะส่งอิเล็กตรอนขึ้นไปที่ primary acceptor ของ photosystem 1 หลังจากนี้ถ้าเป็นการถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบไม่เป็นวัฏจักร อิเล็กตรอนก็จะถูกถ่ายทอดไปให้เฟอริดอกซิน แล้วเฟอริดอกซินก็จะนำอิเล็กตรอนไปให้กับ NADP บวก นะครับ รวมกับ NADP บวก บวกกับไฮโดรเจนอะตอมไฮโดรเจนไอออนครับ กลายเป็น NADPH ถ้าเป็นแบบนี้ครับคือ ไม่เป็น วัฏจักร แต่ถ้าการถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบเป็นวัฏจักรนะครับ ก็จะเป็นแบบสีที่เน้นอยู่ในภาพนี้นะครับ ก็คือว่าเมื่ออิเล็กตรอนมาที่ primary acceptor ตรงนี้แล้วนะครับ แทนที่มันจะส่งให้กับ NADP บวกไปรวมกับ NADP บวก ถ้าเป็นแบบวัฏจักรมันจะถูกถ่ายทอดกลับมาที่ electron transport chain อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็วน วนวนเข้าสู่ primary วนเข้าสู่ reaction center ของ photosystem 1 อีกทีหนึ่ง แล้วก็วนไปเรื่อยๆเป็นวัฏจักรอย่างนี้นะครับ อันนี้คือการถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบเป็นวัฏจักร โจทย์ถามถึงผลที่เกิดขึ้นนะครับ ข้อ 1 ตัวเลือก 1 บอกว่าเฟอร์ริดอกซินส่งอิเล็กตรอนให้กับ NADP บวก กลายเป็น NADPH ข้อนี้ เป็นการถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบไม่เป็นวัฏจักรนะครับ จึงผิดนะครับ ไม่ได้ตอบข้อ 1 ข้อ 1 ก็คือการถ่ายทอดอิเล็กตรอนมาทางนี้นะครับ มาดูตัวเลือกต่อไป ตัวเลือก 2 ครับ บอกว่าระบบแสง 2 สูญเสียอิเล็กตรอนไปทำให้สามารถดึงอิเล็กตรอนของน้ำออกมาแทนที่ ในตัวเลือกที่ 2 ครับคือขั้นตอนนี้นะครับ การดึงอิเล็กตรอนของระบบแสง 2 หรือ photosystem 2 จากน้ำนะครับ ดังนั้นข้อนี้จึงยังไม่ได้เกี่ยวข้องกับการถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบเป็นวัฏจักรนะครับ มาดูตัวเลือกที่ 3 ครับ ตัวเลือกที่ 3 บอกว่ามีการสะสมโปรตอนภายในสโตรมามากขึ้น จึงถูกส่งกลับไปยังลูเมนทำให้มีการสังเคราะห์ ATP ขึ้นในลูเมน นี่นะครับ อันนี้คือเป็นภาพย่อยภาพหนึ่งของกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับ ถ้าเรา ถอยออกมาดูภาพใหญ่กันนะครับ ภาพใหญ่นะครับ คือ จะมี photosystem 2 ตรงนี้นะครับ นี่คือ photosystem 1 ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงครับ พอแสงมาที่ photosystem 2 ถูกไหมครับ อิเล็กตรอนถูกถ่ายทอด ทีนี้ขณะที่อิเล็กตรอนถ่ายทอดอยู่ใน electron transport chain นั้น ขณะที่อิเล็กตรอนถ่ายทอดอยู่จะมีการปั๊มโปรตอนลงมาครับ โปรตอนจะถูกปั๊มลงมาไว้ใน thylakoid space หรือก็คือลูเมนนะครับ ตรงนี้มีอีกชื่อหนึ่งว่าลูเมน ลูเมนคือช่องว่างที่อยู่ภายใน ตัวแกรนูลนะครับ ส่วนภายนอกของแกรนูม ภายนอกของแกรนูมแต่ว่าอยู่ภายในคลอโรพลาสต์อยู่ บริเวณนี้จะเรียกว่าสโตรมานะครับ ต่อมา เมื่อมีการถ่ายทอดอิเล็กตรอนใน electron transport chain ไฮโดรเจนไอออนจะถูกปั๊มจากสโตรมาเข้ามาสู่ลูเมน แล้วก็เกิดการสะสมภายในลูเมน เมื่อมีการสะสมมากๆเข้า ไฮโดรเจนไอออนจะถูกผลักลงมา ออกมาจากลูเมนกลับมาสู่สโตรมา โดยผ่านโปรตีนที่ชื่อว่า ATP synthase ซึ่งตรงนี้จะทำให้เกิดการสังเคราะห์ ATP ได้ ATP ออกมานะครับ นี่ได้ ATP ออกมา ดังนั้นตัวเลือกที่3นะครับที่บอกว่ามีการสะสมโปรตอนภายในสโตรมามากขึ้น จึงถูกส่งกลับไปยังลูเมน ตรงนี้ผิดนะครับ ตรงนี้สลับกันเนื่องจากการสะสมโปรตอนเกิดขึ้นภายในลูเมน นะครับ และจะถูกส่งกลับไปยังสโตรมานะครับ ตามรูปนี้เลยนะครับ การสะสมโปรตอนถูกสะสมในลูเมน เนื่องจากถูกปั๊มจากสโตรมาเข้ามาในลูเมน แล้วพอความเข้มข้นภายในนี้สูงขึ้นก็จะถูกผลักดันออกไปที่สโตรมานะครับ มาดูตัวเลือกที่ 4 นะครับ ตัวเลือกที่ 4 บอกว่าโปรตอนที่สะสมภายในลูเมน เป็นแรงผลักดันให้มีการเคลื่อนย้ายโปรตอนออกสู่สโตรมาและเกิดการสังเคราะห์ ATP ข้อนี้ถูกต้องตอบตัวเลือกที่ 4 นะครับ โดยเมื่อเกิดการถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบเป็นวัฏจักรนะครับ ก็จะเกิดการถ่ายทอดอิเล็กตรอนจาก photosystem 1 มาที่ electron transport chain ไปเรื่อยๆ เป็นวัฏจักรอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ถูกไหมครับ ขณะที่ถ่ายทอดนั้นไฮโดรเจนไอออนก็จะถูกปั๊มลงมาเรื่อยๆ ไฮโดรเจนไอออนก็จะสะสมในนี้นะครับ ตามข้อ 4 นะครับ สะสมในลูเมน ซึ่งเมื่อสะสมในลูเมนมากขึ้นเนี่ย มันจะถูกผลักดันให้ออกทางรู ATP synthase ออกไปสู่สโตรมา ก็ทำให้เกิดการสร้าง ATP ขึ้นมานั่นเองนะครับ ตอบข้อ 4 นะครับ นี่คือภาพรวมของกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงในปฏิกิริยาแสงหรือ light reaction นะครับ